ทุกคนค่ะวันนี้ใบตองพามาอยู่แถวถนนจรัญสนิทวงศ์นะคะซอยจรัญสนิทวงศ์45 หลังวัดบางบำรุนั่นเองซึ่งตรงนี้นะเขาบอกว่ามีร้านผัดไทยในตำนานที่เป็นตำนานความอร่อยถึง50 ปีกับร้านผัดไทยที่เสิร์ฟมาบนใบตองค่ะและที่สำคัญนะเขาผัดบนเตาถ่านด้วยหอมอร่อยจนคนแถวเนี้ยเขายกให้เป็นร้านลับยอดขายหลักหมื่นต่อวันกันเลยทีเดียวนะเอาเป็นว่าวันนี้จะพาไปเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับร้านลับในตำนานตามไปเลยค่ะ
มาแล้วครับผัดไทยใบตองร้านลับซอยจรัญสนิทวงศ์45หลังวัดบางบำรุปิ่นเกล้าเป็นร้านผัดไทยใบตองที่เสิร์ฟมากับใบตองของแท้ที่เด็ดอยู่ที่หมูกรอบ และไข่เป็ดรวมไปถึงกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆแถมยังมีเมนูตามสั่งแบบโบราณโบราณเพราะเขาใช้เตาถ่านทุกขั้นตอนตั้งแต่การหุงข้าวเมนูผัดรวมไปถึงผัดไทยจานเด็ดจานนี้เลยล่ะครับโดยเจ้าของร้านก็คือแม่ตาที่เปิดร้านมากว่า50 ปีซึ่งปัจจุบันเนี่ยครับก็มีลูกชายคนเล็กมาช่วยเป็นผู้ช่วยในการผัดเมนูตามสั่งเรียกได้ว่าแม่ลูกช่วยกันทำมาหากินเลยล่ะครับเอาเป็นว่าวันนี้เราตามน้องใบตองไปเปิดเคล็ดลับเศรษฐีป้ายแดงกันเลย
ลอยตามกลิ่นมาเลยจ้าแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหบอกเลยนะได้กลิ่นมาแต่ไกลเลยทำไมแม่ยังใช้เตาถ่านอยู่แบบนี้อะคะ
ก็น่าจะความเคยชินมั้งคะ
กี่ปีแล้วนะแม่
ประมาณ40 กว่าปีค่ะ
40 กว่าปีแล้วเหรอแล้วทำไมแม่ถึงตั้งชื่อว่าร้านผัดไทยใบตอง
ลูกค้าตั้งให้ป้าลูก
เอาเหรอ
สมัยก่อนนี้ก็ไม่ค่อยมีใบตองนะคะเขาก็
ค่ะ อ่า ค่ะ
ลูกค้าเขานัดเพื่อนหรือยังไงนี่แหละเขาโทรศัพท์แล้วเขาก็บอกว่าเขาอยู่ร้านใบตอง
ค่ะ แล้วร้านของแม่ผัดไทยสูตรแม่เนี่ยต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
น่าจะเราใช้น้ำมันหมูที่เราเจียวเอง
อ๋อเอาเมื่อกี้หนูแอบเห็นแม่มีใส่ไข่เป็ดด้วย
ไข่เป็ดค่ะ
ทำไมต้องเป็นไข่เป็ดเนี่ย
ไข่เป็ดมันค่ะอร่อยกว่าไข่ไก่เยอะ
มันอร่อยกว่าใช่ไหมคะคืออันนี้คือเอกลักษณ์ที่แตกต่างจากที่อื่นอันนี้เสร็จแล้วเหรอแม่
ค่ะอร่อยกว่าเยอะ ใช่ เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเดี๋ยวมาให้แม่เสิร์ฟก่อนนะ ตามสั่งก็เป็นเมนูที่ทำบนเตาถ่านเหมือนกันเหรอคะแม่
ค่ะทุกอย่างในร้านทำเตาถ่านหมดค่ะ
อ๋อเหรอแล้วร้านแม่เปิดกี่โมงบ้างเนี่ยเห็นบอกเปิด2 รอบ
เออ ช่วงเช้าเปิด11 โมงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บ่าย2 โมงหยุดแล้วก็เปิดอีกที5 โมงเย็น
แม่เอาสูตรมาจากไหนอ่ะ
สูตรผัดไทยอะคะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าค่ะ
หา
แล้วลูกค้ามาทานแล้วก็บอกว่าให้ผัดไทยแม่บอกว่าผัดไม่เป็นเขาก็บอกนู่นนี่นั่นแล้วก็แม่ก็ไปหาวัตถุดิบมา
ค่ะ ค่ะ
เวลาเขากินเสร็จเขาบอกอุ๊ยป้าอร่อยเลยแหละเอาแบบนี้เลย
ก็เลยเป็นสูตรนี้เลยใช่ไหมจานนี้คือผัดไทยธรรมดาเท่าไหร่คะแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ 55 บาทใส่กุ้งแม่น้ำ
เส้นอ๋อมีผัดไทยกุ้งด้วยกุ้ง
ค่ะ 150ค่ะ
150 บาท
กุ้งแม่น้ำ2 ตัว
หนูว่าแอบเห็นว่าที่แม่ที่ร้านแม่จะมีกุ้งหลายแบบถูกไหม
มีกุ้ง3 แบบค่ะมีหัวมันกุ้งแห้งกุ้งฝอยแล้วก็กุ้งตัวใหญ่
ค่ะ ก็คือใส่ในเมนูผัดไทยผัดไทยธรรมดาเนี่ยจะรวมกันทั้งหมด3กุ้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รสชาติอยู่นี้โอเคงั้นหนูมาเมื่อกี้แอบมองแวบๆยังไม่สาแก่ใจงั้นหนูขอเปิดสูตรก็เลยกันมาถึงร้านแม่แล้วนะขอเป็นผัดไทยกุ้งแม่น้ำ1ที่ นะคะเดี๋ยวหนูตามไปดูเปิดสูตรกันเลยจ้าไปทุกคน
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ได้เวลาบุกเข้าครัวเปิดเคล็ดลับเมนูเด็ดผัดไทยกุ้งแม่น้ำกันแล้วซึ่งจะบอกเลยครับว่าที่ร้านนี้เนี่ยเขาเลือกใช้วัตถุดิบอย่างดีทั้งน้ำมะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าวรวมไปถึงไชโป๊หวานเฮ้ยแต่ <laughs> จะมีเคล็ดลับหรือเครื่องปรุงอะไรอีกไหมเศรษฐีป้ายแดงวันนี้เราอยู่กันที่ผัดไทยใบตองร้านลับซอยจรัญสนิทวงศ์45 ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตองจะขอบุกเข้าครัวทำเมนูเด็ดนั่นก็คือผัดไทยกุ้งแม่น้ำส่วนเครื่องปรุงจะมีอะไรบ้างตามไปชมกันต่อเลยครับ
ที่แม่กำลังทำนี่คือเดี๋ยวแม่เนี่ยจะทำการลวนไข่ก่อนใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะรวม
ก็คือต้องลวนไข่แยกเอาไว้ก่อนใช่ปะคะไม่ได้ทำพร้อมกับการผัดเนาะนี่เสร็จแล้วนะคะหูไข่เป็ดเปล่าๆยังหอมเลยอะลวนไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นต่อไปก็คือการทอดกุ้งนะคะ 1 2 3ก็คือไฟจะต้องแรงตลอดเลยไหมคะแม่
ระวังกระเด็นนะคะ ต้องคอยดูเขาว่าอย่าให้แรงมาก
อ๋อถ้าแรงมากก็เติมถ่าน
เพราะว่ามัน ไหม้
เรียบร้อยค่ะทอดกุ้งเสร็จแล้วเอาพักไว้ก่อนต่อไปเราก็จะทำการทำผัดไทยกันแล้วน้ำมันหมูพร้อมกับกากหมูเจียวค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือใส่เต้าหู้ใช่ไหมคะ
ใส่เต้าหู้ค่ะ
โอเคตั้งกระทะแล้วก็ใส่เต้าหู้นะคะกุ้ง3อย่างนี่คือรวมไปหมดแล้วนะในนี้นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไชโป๊ของแม่เป็นสูตรแบบหวานเค็ม
ใช่ค่ะ
แล้วเส้นมันต้องเป็นเส้นเฉพาะไหมคะแม่
ใช่ค่ะเส้นเฉพาะเส้นผัดไทยค่ะ
เส้นผัดไทยเลยเนาะ
อืม
มันจะไม่เหมือนเส้นเล็กทั่วๆไป
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคอันนี้ก็คือเติม
น้ำมะขามเปียกกับน้ำตาลโตนดค่ะ
จะบอกว่ากลิ่นหอมมากทุกคนเพราะว่าเขาใช้น้ำมันหมูผัด คือดูแล้วปรุงน้อยมากอันนี้คือเติมน้ำตาลเติมพริกป่นลงไปเลยถ้าเกิดว่าใครไม่ทานเผ็ดก็บอก
น้ำตาลค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และ เอาที่ร้านคือใช้
ใช้ซอสค่ะ
ซอสพริกเหรอแม่
ใช่ ไม่มีน้ำผัดไทยไฟอ่อนไปก็ไม่ได้เส้นมันจะไม่นิ่ม
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะไฟแรงไปก็แข็ง
พอได้ที่แล้วก็คือใส่ไข่ที่เรารวนเอาไว้
ใส่ไข่ที่รวนไว้ใช่ค่ะ
ใส่ไข่ที่เรารวนเอาไว้แล้วตบท้ายด้วยกุ้งเลยพร้อมเสิร์ฟ และนอกจากเมนูผัดไทยแล้วอย่างที่บอกว่าร้านเนี่ยเขามีอาหารตามสั่งด้วยข้าวผัดโบราณ
ใช่ค่ะ
ข้าวเนี่ยโบราณยังไงคะแม่
หุงเตาถ่านแล้วก็ใช้ดงอะค่ะ
ก็คือเหมือนหุงข้าวเช็ดน้ำเหมือนสมัยก่อนโบราณตั้งแต่เริ่มต้นเลยคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวพาไปเปิดสูตรเด็ดเคล็ดลับข้าวผัดโบราณกันค่ะ
เช็ดหม้อข้าวใช่เช็ดน้ำ ข้าวผัดโบราณค่ะ ก็มีใส่น้ำมันหมูพร้อมกากอะค่ะ ใส่หมูค่ะ ใส่หมูเสร็จแล้วก็ใส่ไข่ไก่ค่ะ ใส่ไข่เสร็จก็ตามด้วยผักคะน้าค่ะเสร็จก็ตามด้วยมะเขือเทศหอมใหญ่นะคะ แล้วก็รีบใส่ข้าวเลยนะคะอย่าปล่อยให้มันสุกนานใส่น้ำตาลน้ำมันหอยแล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ เสร็จแล้วค่ะข้าวผัดโบราณเนี่ยค่ะ
เรียกว่าสีสันหน้าตาเนี่ยโบราณของแท้เลยล่ะครับรองด้วยใบตองสวยๆแบบนี้เนี่ยเอาเป็นว่าเราตามน้องใบตองไปชิมกันเลยครับ
ได้เวลาชิมแล้วผัดไทยกุ้งแม่น้ำนะคะ150 บาท เหมือนแม่ปรุงน้อยมากอะแต่รสชาติดีมากคือเส้นแม่เหนียวนุ่มกำลังดี รสชาติอะไม่เค็มเลยก็ไม่ได้นะแม่ไม่ได้ใส่น้ำปลาเลยนะแต่ผัดไทยมีรสเค็มในตัวของเขาเองพอดีต่อกันด้วยข้าวผัดโบราณจานนี้ค่ะ55 บาทนะคะ ข้าวเนี่ยไม่แฉะเลยไม่เปียกเลย เด้งอ่ะข้าวเรียงเม็ดอ่ะแล้วมันมีความหอมเตาถ่านขึ้นจมูกอ่ะมันเลิศมากเลยทุกคนสุดยอดอ่ะจะมาต่อที่กับข้าวเนาะหมูกระเทียมที่เป็นกับข้าวอย่างเดียวเนาะก็จะอยู่ที่120 บาทนะจ๊ะ หอมเหมือนหอมกระเทียมพริกไทย หมูนุ่มอ่ะที่นี่เขาผัดแบบแห้งนะคะคิดอะไรไม่ออกบอกสั่งไม่ผิดหวังกะเพรากุ้งนี่คือกะเพรากุ้งแม่น้ำนะทุกคนมาแบบจุกๆแบบนี้เลย200 บาทนะคะ อร่อย หอมกะเพราแล้วกุ้งมันสดอ่ะ แล้วมันมีความเผ็ดอันนี้เลิศอันนี้ต้องสั่ง ผัดพริกแกงหมูกรอบนะคะ140 บาทถ้าเป็นกับข้าวแบบนี้นะทุกคน ผัดพริกแกงหมูกรอบเนี่ยพริกแกงเขาหอมมากเลยหมูกรอบอ่ะยังมีความกรอบอยู่เลยทุกคนและหมูกรอบอ่ะมันถูกเคลือบไปด้วยพริกแกงอ่ะโหมันหอมมากอ่ะเมนูเนี้ยใครที่ชอบทานแบบรสจัดหน่อยหรือผัดพริกแกงอ่ะต้องลอง
อิ่มอร่อยกับเมนูจากร้านผัดไทยใบตองกันไปแล้วต่อไปก็ได้เวลาที่เราจะมาเปิดใจพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของแม่ตาที่กว่าจะมีวันนี้อดีตเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ต้องดูแลลูกสองชีวิตด้วยร้านอาหารตามสั่งริมทางแล้วอะไรทำให้แม่ตาสู้ชีวิตจนมีวันนี้ได้ล่ะครับ
ตอนนั้นเป็นพนักงานห้างแล้วมาแต่งงานกับอดีตสามีได้ยังไง
บ้านอยู่ซอยเดียวกันค่ะ แล้วก็รูปหล่อ
ก็คือถูกชะตาถูกใจกัน
ใช่ค่ะใช่
ก็แต่งงาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีลูกด้วยกันกี่คนคะ
สองคนค่ะ
2 คนแม่ก็เลยออกจากงานประจำเหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่าพี่สะใภ้พอดีเขามี บ้านว่างเขาบอกว่าให้เช่า
แล้วขายอะไรคะสมัย
อาหารตามสั่ง
แล้วใครดูลูกอะแม่
ข้างนอกสมัยก่อนบ้านเช่ามันจะติดติดกันตอนที่เรามาขายของก็ฝากเขา
ค่ะ เอาแล้วสามีอะ
ไม่รู้ไปไหนอะค่ะไม่ค่อยอยู่บ้าน
อ้าว แล้วแม่ไม่ถามว่าสามีไปไหน
ไม่อยากไปยุ่งอะปล่อยเขาเลย
อ๋อเหรอเขาก็แต่งตัวออกจากบ้านไป
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอค่ากินค่าอะไรอย่างเงี้ยก็กินกับเรากับ
ถูกค่ะกินกับเรานี่แหละ
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ช่วยเหลืออะไร
ค่ะ
จนแบบอยู่กันมา10 ปีได้ไหม
ได้ค่ะได้
มันมีจุดอะไรที่แม่รู้สึกว่าแบบฉันตัดสินใจแล้วว่าฉันอยู่เป็นแบบนี้ดีกว่า
ก็มันไม่ช่วยอะไรเลยไม่อยู่ดีกว่า
แม่คิดว่า
อยู่เปลืองน้ำเปลืองไฟด้วย
ไม่ต้องอยู่เลยดีกว่า
ต้องอยู่ไปเถอะให้เขาไปอยู่บ้านแม่เขาเลยกลายเป็นมองแล้วรำคาญน่ะเดินไปเดินมาไม่ช่วยเราทำอะไร
อยู่แล้วแบบลบสายตาอย่างเงี้ยหรอแล้วเขาไปไหมคะ
ไปค่ะ
ไปเลยครั้งแรกพูดแล้วไปเลย
ไปเลยดีใจมากเลยค่ะ
ตัดสินใจโอเคแยกทางกันตั้งแต่นั้นก็กลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ใช้ชีวิตกับการที่ขายอาหารตามสั่ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วแม่ขายได้เยอะไหมสมัยก่อนที่ขายตามสั่ง
ไม่เยอะค่ะวันหนึ่งก็400-500 บาท
อยู่ได้ไหมคะแม่
ก็ต้องประหยัดมากเลยค่ะประหยัดสมัยก่อนนี้บ้านเช่า
เห็นเขาก็โตมา
ข้าวซื้ออะไรหลายๆอย่างคือ บางทีค่าเทอมบอมจ่ายไปแล้วก็บอมบอกแม่ใกล้จะถึงค่าเทอมอ้าวแม่เพิ่งจ่ายไปก็บอกแม่3
ค่ะ
เทอมนะแม่
จนมาถึงช่วงที่ได้ทราบข่าวเรื่องอดีตสามี ก็คือเสียชีวิตเหรอ
อ่า
แล้วแม่ได้ไปงานหรือว่ามีแบบบอกลูกๆยัง
อ๋อไม่ไปค่ะไม่ไป
ไม่ไป
ไม่อยากเจอกันเลยแล้วค่ะใช่
จากเป็นจากตายมีค่าเท่ากัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็จบไปแล้วเรื่องราวชีวิตคู่ทีนี้อะมาถึงร้านอาหารเนาะอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วแม่
30 กว่าปีแล้วค่ะ
30 กว่าปีแล้วผัดไทยใบตองเนี่ยแม่ใช้ใบตองมาลองห่ออย่างเงี้ยนานหรือยัง
นานแล้วค่ะตั้งแต่ร้านเปิดใหม่ๆตามสั่งก็ใช้ห่อใบตอง
ก็คือเริ่มมาตั้งแต่อาหารตามสั่งเนี่ยห่อใบตองจนเป็นผัดไทยก็ยังห่อใบตอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
และอะไรที่เป็นจุดเปลี่ยนเลยที่ทำให้ร้านผัดไทยใบตองเนี่ยเป็นที่รู้จักขึ้นมา
มีรายการมาถ่ายค่ะแล้วก็ลูกค้า
กี่ปีแล้วแม่สมัยนั้นนะ
โหหลายสิบปีแล้วค่ะป้าตกใจมากเลยอ่ะขายของไม่เคยมีลูกค้าเยอะขนาดนี้
เขาบอกว่า ฮึบเลย
งงมากเลยแล้วร้านป้าตาก็เนี่ยเล็กนิดเดียวแต่ก่อนมันเล็กค่ะ
ก็ทำให้ลูกค้ารู้จักมากยิ่งขึ้นเนาะจากร้านอาหารตามสั่งรถเข็นเตาถ่าน จนมาเป็นร้านเนี่ยแม่ภูมิใจในตัวเองไหมที่วันนี้ ทำให้ลูกได้ประสบความสำเร็จขนาดนี้
ก็ค่ะก็ใช่
ภูมิใจเนาะเดี๋ยวถามพี่เบนด้วยได้ไหมว่าพี่เบนเขาภูมิใจขนาดไหนเนาะเชิญพี่เบนมาคุยด้วยนะคะ พี่เบนก็ช่วยเป็นเหมือนแบบลูกมือคุณแม่ตั้งแต่เรียนจบเลยไหมคะ
ก็หลังเรียนจบอะครับหลังเรียนจบก็คือลูกน้องที่
ค่ะ
ทำงานกับคุณแม่มาเนี่ยเขาอะไปขายของเองแล้วแม่ผมเขาบอกว่าเออไม่มีคนช่วยเลยหาคนช่วยยากก็บอกว่าผมมาช่วยเขาก่อนสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาหาคนได้เนี่ย
ค่ะ อ่า
แล้วเดี๋ยวผมก็ค่อยไปทำงานของตัวเองอะไรประมาณนั้นผมก็เลยมาช่วยเขาก่อนแต่พอดีพอเราช่วยทำงานนะครับ
ค่ะ
ทำไปทำมาแล้วเหมือนลูกค้ามันเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยต่อเนื่อง
ก็เลยใช่ใช่ต่อเนื่องเลยใช่ครับ
ตอนนี้ช่วยคุณแม่มากี่ปีแล้วคะ
น่าจะสัก
10 ปี
17ปีได้
พี่เบนทำอาหารเป็นไหมตั้งแต่แรก
ตั้งแต่แรกผมทำไม่เป็น
ก็ดูคุณแม่เอาอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับแล้วแม่ผมสอนไม่เป็นด้วยนะ
เออ
เออเขาสอนเขาเป็นคนสอนทำอาหารไม่เป็นเขาบอกว่าแกก็ดูเอาแล้วกัน
ค่ะ ก็คือเป็นเหมือนแบบครูพักลักจำ
ประมาณจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยนะแล้วตอนนี้ก็คือทำได้แบบครบแทนแม่เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
พี่เบนมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่ไหมวันนี้
เออถ้าถามผมนะครับผมก็เออแค่อยากให้แกดูแลสุขภาพแค่นั้นเองส่วนเรื่องงานเนี่ยเราก็ทำกันทุกวันอยู่แล้วครับเออไม่ต้องแบบไม่ต้องฝืนมากเพราะว่าเขาทำมาเยอะมากแล้วแต่ว่าแม่ผมเขาเป็นคนชอบทำ
ค่ะ อยู่เฉยๆไม่ได้หรอกเนี่ยดูสิ <laughs> มีอะไรยังห่วงเขาอีกไหม
ใช่ใช่เขาอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ
ไม่อะค่ะ
หมดแล้วเนาะสบายใจละเรียนจบแล้วช่วยงานที่บ้านได้
ถูกค่ะ อืม
ด้วยความขยันของทั้งแม่ตาและน้องเบนก็ทำให้ร้านผัดไทยใบตองเป็นร้านเด็ดย่านปิ่นเกล้าแต่ก็มีเรื่องราวลี้ลับเกิดขึ้นภายในร้านเพราะร้านเนี่ยตั้งอยู่บริเวณที่ติดกับเมรุเผาศพซึ่งมีเรื่องราวลี้ลับจนคนแถวนี้เนี่ยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเฮ้ยผีดุเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
มีตึกข้างบ้าน วันนั้นแม่ผัดตามสั่งอยู่อะแล้วเขาก็วิ่งออกมาผู้หญิง ป้าบ้านนี้มีอะไรไหมเราก็บอกมีอะไรไม่เห็นมีอะไรเขาบอกมีผู้ชายตัวใหญ่อะเขาบอกมาทับเขา
ส่วนตัวผมอะผมเราอยู่ตรงเนี้ยมานานครับเราก็ชินแต่ถามว่าไอ้บ้านสองหลังเนี้ย
ก็ชิน เออ
มีประวัติทั้งคู่เลยเพราะว่าเพื่อนผมมาตอนผมเด็กๆอ่ะก็คือเช่าบ้านหลังนี้อยู่ด้วยกัน
อ๋อเหรอ อ่า
แล้วคือแบบตอนดึกเขาบอกว่าน้องสาวเขาว่าตื่นมาเข้าห้องน้ำพอเขาจะลงมาข้างล่างเดินลงมาตรงบันไดอ่ะเขาเห็นแบบคนนอนจมกองเลือดเลย
อุ๊ย
อย่างนั้นเลยครับแล้วเขาก็ไม่กล้าเข้าห้องน้ำร้องไห้ขึ้นไป
อ๋อเหรอ อ๋อ
แล้วก็พี่ชายเขาก็คือเพื่อนผมเนี่ย
เล่าให้ฟัง
ก็มาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้นะ ผมก็อ๋อมันมีอย่างนี้นะอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ คือมันก็เป็นเรื่องเล่าแหละเนาะแต่ส่วนตัวของแม่กับพี่เบนก็ไม่ได้เคยเจออะไรเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมให้พี่เบนฝากร้านหน่อยร้านเปิดกี่โมงบ้าง
ใช่ใช่มันเป็นเรื่องเล่า ไม่ไม่ไม่ ไม่ครับ อ่า ร้านผัดไทยใบตองนะครับเปิดทุกวันครับแล้วก็หยุดเสาร์เว้นเสาร์รอบเช้าเปิด11โมงครับปิดบ่าย2ส่วนรอบเย็นเนี่ยเปิด5โมงเย็นครับปิด2ทุ่มครึ่ง
ค่ะ โหวันนี้ขอบคุณมากๆเลยได้เคล็ดลับของเศรษฐีป้ายแดงกันไปแล้วนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ยังมีโอกาสอยากให้ทุกคนเนี่ยมาลองชิมกันดู